เอาน้ำมันทาตรงที่เอ็นจะเจ็บจะปวดจะชาจะเมื่อยจะช้ำทาแล้วบีบนวดด้วยมือท่านเองครับถ้าหากว่ามีอาการคันผื่นคันเชื้อราน้ำกัดปูนกัดลมพิษงูสวัดไฟลามทุ่ง บางท่านอาจจะต้องแพ้สารเคมีแพ้ฝุ่นละอองแพ้ผงซักฟอกบางท่านก็อาจจะแพ้เครื่องสำอาง
มื้อนี้แห้งแจ่ม
ท่านครับเดินมาตรงนี้ถ้ารู้สึกคันตามผิวหนังอย่าเกาครับ
มื้อนี้แห้งแจ่มคักว่ะ เต้นนะนะ
เล็บเราไม่สะอาด เอาน้ำมันนี้ทาอาการคันจะหยุดทันทีเข้าปากเข้าคอไม่เป็นไรครับเด็กเล็กใช้ได้ทุกคน
แห้งคัก
สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัว
ลงมาอีกจักสามเต้นนี่พอดีเหมาะเลย
เชิญครับมีโอกาสแล้วเชิญครับท่านที่เจริญเดินตามเสียงมาเลยครับ สูตรความจริงกันสิครับท่านที่เจริญแล้วท่านชั้นปัญญาชนใช้ดุลพินิจครับพิจารณา น้ำมันคลายเส้นจากท่านพระครูวัดอัมพวันไม่ใช่ยา ไม่ใช่ยาแก้ปวดแต่ถ้าหากว่าคุณปวดหลังปวดเอวปวดขาเดินมาพิสูจน์ครับ
อันนี้แหละขยุมันแซ่บ
เรายินดีให้ท่านพิสูจน์ความจริงตรงนี้
ขมขนาดคือ
ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ
เลย
ไม่ต้องเกรงใจครับเอาน้ำมันทาตรงที่เจ็บเลยปวดต้นคอไหมปวดหัวไหล่ไหมทาแล้วบีบนวดสิครับ หลังจากที่ท่านทำงานหนักๆบางท่านอาจจะต้องยืนพัก
เนื้อฟานโลสามร้อย เอาสองร้อยห้าสิบไปห้าสิขายนี่ย่างเท่านี้เนี่ย ขายซ้ำให้ค่ะเอาไหม เนื้อเห็นนี่เด้
บ่อยๆแล้วกดคลึงบีบนวดด้วยมือท่านเอง
เนื้อเห็นนี่ก็ขายแล้ว
นะครับปล่อยไว้สักครู่ให้น้ำมันแล่นตามเส้นซะก่อนแล้วท่านจะรู้ว่า ของดีมีจริงครับมีที่วัดอัมพวันที่เดียวทั่วประเทศไทยน้ำมันนี้ไม่มีขายครับ เพราะอาจารย์ บางท่านบอกว่าเคยได้ยินแต่ไม่เคยใช้เขาล่ำลือกันว่าดีแต่ไม่เคยมีได้ใช้ของจริงสักครั้งเดียวไม่เคยมีโอกาสไปถึงวัดอัมพวันบางคนก็ไม่มีโอกาสไป วันนี้เรามา เป็นเด็กตัวเล็กๆหนุ่มๆสาวๆที่บ่นว่าทำงานมาก หรือว่านั่งนานๆปวดหลังปวดเอวปวด